สวัสดีครับพี่น้อง นี่โดนฝนไล่ครับพี่น้องดูมันหลบฝนเถียงนาครับ <laughs> เดี๋ยวครับมันหลบฝนเถียงนาครับ โดนฝนไล่ครับหมานก็ไม่หมานนะครับ วันนี้ฝนตกแรงมากครับ ทุ่งนานะครับ แต่ที่บ้านไม่รู้ว่าจะตกแรงไหมนะครับ เดี๋ยวครับดูครับ ลมก็แรงครับฝนก็ตกครับ แต่ไม่รู้ว่าที่บ้านตกแรงไหมนะครับ ค่อยไปดูกันนะครับที่บ้านนะครับ ไปครับ ดูสภาพครับ <coughs> ครับมาถึงบ้านครับ โดนฝนไล่ขึ้นจากห้วย นะครับ ดูน้ำครับ เจิงนองเลยครับ โอ้เย็นสบายดีจังเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝนตกแรงอยู่นะครับ สุดยอดสุดยอดอยู่ครับ ความชุ่มชื้นก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่า ความหมานของเราดีสิครับ โดนไล่นะครับ <laughs> เพิ่งจะ ลง แหได้ไม่กี่ครั้งเองนะครับ กับไม่มีความหมานเลยวันนี้นะครับผม แต่ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ อ้าวกลับกล้องก่อนครับ ครับ มาดูสรุปกันครับว่าจะหมานมากหมานน้อยแค่ไหนนะครับ พอได้อยู่ได้กินกันไหมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พอได้อยู่ได้กินกันหรือเปล่านะครับ การหนีฝนนะครับ โอ้ พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอกมั้งครับ มีไม่มากไม่มายแต่ถือว่า พอได้กินนะครับ ไม่เยอะนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ ความหมานของวันนี้ก็ เล็กๆน้อยๆครับ ไม่มากไม่ไม้นะครับ ปลาบูตัวครับ ปลาตองเล็กตัวนะครับ ปลากด 4ตัวอยู่ครับ ตรงนี้ก็ปลาขาว หมอช้างเหยียบ วันนี้มีแต่ปลาเล็กครับ เพิ่งลงได้ไม่นานครับโดนฝนไล่นะครับ ก็เลย ถือว่าก็พอได้อยู่ได้กินครับแค่นี้ นะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ไม่มากไม่มาย ถือว่าได้อยู่ได้กิน การหากินแบบบ้านๆก็อย่างนี้แหละครับ อาจจะโดนธรรมชาติ ไล่กันหน่อยนะครับ ต้อง หันหาแสงหน่อยนะครับ <laughs> เพราะความมืดครึ้มนะครับ หันหาแสงกันหน่อยครับ ครับก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ทันคลิปใหม่ๆแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปผมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับผม ก็ การเข้าไปดูแล้วก็ พอดีอยู่ การดูเพื่อ คอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆดูคลิปให้กับเพื่อนๆก็อาจจะช้าหน่อยนะครับของผม เพราะว่า หาดูเริ่มต้นแต่คนแรกยันคนสุดท้ายนะครับ <laughs> เพราะตอนนี้กด ติดตามไว้ก็มีอยู่ประมาณ600กว่าๆนะครับ660 670นี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนคนติดตามผมก็มีแค่400กว่าเองนะครับ <laughs> ก็ว่านไปครับอาจจะช้าหน่อยก็ขอโทษขออภัย จะกด จะดูให้จนกว่าเขาจะ กดติดตามให้ก็ว่านไปนะครับสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ช้าหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับใจเย็นนะครับ เอาละครับสวัสดีครับสำหรับคลิปผมก็มีประมาณนี้นะครับ